โอ้มีงูด้วย เอาไงเนี่ยกับงูเนี่ย เอาจริงนะถ้างูตายแล้วกล้าจับอยู่ เฮ้ยมีกบด้วย เดี๋ยวนะ อ่าไม่ต้องวิ่งกับพี่หรอกพี่ๆเขาวิ่งไปนู่นละ นี่เป็นหมาที่ชอบขึ้นรถนะรถฟีโน่ สองตัวนี้วิ่ง ตอนนี้ผมมาถึงแล้วนะครับโอ้โหน้ำเยอะมากอ่ะฝนถล่ม สามสี่ วัน ทำให้นานี้คือจากที่มีแต่แค่ดินนะฮะตอนนี้น้ำท่วมทุก แปลงนาเลย โอ้โหน้ำเยอะมากนะครับนี่ นี่สวนมันก็โดน น้ำท่วมหมดละ ไอ้สระนะ ที่ใส่ผมอยู่ด้านล่างนู้นนะครับเดี๋ยวจะเดินไปชมอยู่ตรงนี้ก่อน เด็กๆชอบนะถั่วพูนี่ครั้งแรกนะครับในการมานี่ก็ต้องดูแลเขาหน่อยนะบางทีตรงไหนที่มันอันตรายน้ำไหลเชี่ยวเนี่ย บางทีเขาอาจจะกระโดดได้หรือเขาลงอะไรเงี้ยมันอันตราย โอ้โหหอยเชอรี่ก็เยอะนะฮะ อันนี้ทาง นี่ฮะ เราใส่ไอ้นี่ไว้ แล้วมีหอยเชอรี่ติดมาด้วยเนี่ย ช่วงนี้นะฮะหอยเชอรี่เยอะมากนะครับ อันนี้ก็คือหอยเชอรี่ทุกวันนี้มีประโยชน์แล้วนะครับก็คือทาง ร้านส้มตำนะครับก็จะรับซื้อนะครับเพื่อที่จะไปตำนะตำหอยอะไรต่างๆนะ คือแต่ก่อนเนี่ยคือเกษตรกรเนี่ยยังไม่รู้วิธีกินนะครับมันก็จะเป็นพิษนะครับอันตรายต่อ ชีวิตนะครับพอตอนนี้คือรู้วิธีแล้วนะครับในการเอาส่วนที่มันเป็นพิษที่มันอันตรายออกนะครับก็สามารถกินได้ นี่ก็จะเป็นทำเกษตรผสมผสานนะครับขุดสระ เลี้ยงปลาแล้วก็ พวกปลูกผักปลูกผลไม้นะครับริมคันนา ผสมผสานกันไปนะครับ ก็จะมีเลี้ยงปลากระชังด้วย น้ำเยอะมากจริงครับปีนี้ มีปลูกมะละกอปลูกกล้วย ปลูกข้าวโพดปลูกพริก ผสมผสานกันนะฮะ ก็จะมีชะอม เป็นไอเดียที่ดีมากๆนะครับการ ทำแบบขุดสระ เขาเรียกว่าอะไรอะขุดสระแล้วก็ เก็บน้ำเลี้ยงปลานะครับ แล้วริมคันก็ปลูกพืชเอาไว้กิน เนี่ยถั่วพูถั่วพู มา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  มา ห้ามลงน้ำเข้าใจไหมหูก็ดามอยู่นี่เดี๋ยวก็หลุดอีก ไปไป ไปครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูตรงที่ใส่ดักปลาเอาไว้นะครับก็จะดูว่ามีปลาเยอะขนาดไหนนะครับในช่วงที่ก่อนหน้านี้แล้งหมดนะครับพอฝนมาเนี่ยผมคิดว่าปลาน่าจะมีแน่นอนนะครับเนื่องจากคือช่วงนี้ปลาก็จะขึ้นนะครับตามบ่ออะไรต่างๆที่เขาเลี้ยงนะฮะที่เป็นธรรมชาติด้วยเนาะ เดี๋ยวผมหาที่ไปก่อน เอ่อ ต้องเดินลัดเลาะไปทางนี้ดีกว่าไป อ่ะถั่วพูเดินข้ามสิ มาถั่วพูมาแล้ว อันเต้พาน้องเดินข้ามมานี่นี่เดินข้ามไปดี อ่าเก่งมากๆมาเต้มา เต้ มาชาบู ชาบู ไปก่อนนะงั้น มา โอ้ท่วมทั้งสอง ข้างเลย เอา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  สนุกเขาล่ะ <laughs> ใจเย็นๆ เดินตามคันสิครับ อย่าไปลง อ้าวตอนนี้ผมเดินทางมาถึงจุดที่ผมจะมายกปลาแล้วนะเฮ้ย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 อันตราย อันนี้ต้องเฝ้าระวังเด็กๆเลยนะเพราะว่าถ้าเกิดตกลงไปนี่แบบถ้าช่วยไม่ทันเนี่ยมีสิทธิ์ถึงชีวิตแน่นอน เออมาลองดูกันว่าหูยปลา ปลามันขึ้นนะเนี่ยมองเห็นปลาเลยเมื่อกี้เดี๋ยวลองดูฮะทุกคน เฮ้ยได้เต่าด้วย มีเต่าอะทุกคน นี่ไง โอ้ นี่ฮะมีเต่าด้วย โอ้โหมีทั้งปูมีทั้งเต่า ลงมาทำไม โอ้ ได้ไม่ได้แล้วทุกคน ได้ได้สองตัวแล้ว ไม่รู้ว่ากี่ตัวนะผมโยนเศษไม้ออกไม่รู้มันติดไปกับเศษไม้ด้วยหรือเปล่า ตัวที่สองอะ โอ้มีงูด้วย เอาไงเนี่ยกับงูเนี่ย เอาจริงนะถ้างูตายแล้วกล้าจับอยู่ เฮ้ยมีกบด้วย เดี๋ยวนะ นี่ครับทุกคนเสร็จเรียบร้อยได้หมดแล้วนะครับก็เดี๋ยวมาเช็คกันว่าได้ปลาอะไรกันบ้างนะครับที่ได้วันนี้วันนี้นะก็ได้ปลาอันนี้ปลาช่อนโอ้ยปลาช่อนตกตกตก มีปลาหมอ ปลาดุกก็มีนะครับเดี๋ยวปลาดุกนี่ปลาดุกไม่แน่ใจว่าหลุดจากบ่อไข่หรือเปล่านะครับน่าจะเป็นบ่อเลี้ยงปลานะครับเป็นเป็นเป็นลูกปลาเลี้ยงนะครับก็ ดูลักษณะคล้ายๆเป็นปลาดุกอุยนะครับนี่ ผมไม่จับนะมันอันตราย เฮ้ยเรามีปลาไหลด้วยนะได้ปลาไหลด้วยทุกคน ไหนอ่ะ เนี่ยเยอะเลยครับนี่อันนี้ก็มีนะฮะ นี่ ทอดกรอบๆนะครับอืมแล้วก็ปลาซิวใหญ่ๆครับ ปลาซิว ปลาขาวแล้วก็นี่ครับ แมงดาทุกคนนี่แมงดานะครับ อ่าอยู่นี่เอง อยู่นี่นี่เอง อ๋อแมงดาก็เกาะเออ นี่ครับ โอ้โห สุดยอด แล้วก็ มีน้องเต่าด้วย น้องเต่าเนี่ยผมจะปล่อยให้เป็นธรรมชาตินะครับให้เขาอยู่ในธรรมชาตินะครับผมจะไม่จับเขานะครับอุ้ยตกหล่น นี่ครับแล้วก็จะมีน้องกบนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไปเลี้ยงนะครับเอาไปเลี้ยง มา มาปล่อยน้องเต่าไหม ตัวผู้ ผู้มา โอเคทุกคนครับเดี๋ยวเราเดินทางกลับบ้านกันดีกว่าไปทำกับข้าวเช้านี้นะครับไปเด็กๆป้ากลับบ้าน อ๋อครับก็เดี๋ยวจะมาหุงข้าวกันก่อนนะ อันนี้จะใช้หม้อเป็นหม้อที่ซื้อมาจากเขมรนะตัวหนังสือเลย เป็นตัวหนังสือเขมรเลยนะครับจากประเทศอ่ากัมพูชานะครับ โอเคเดี๋ยวรอให้ข้าวสุกก่อนนะตอนนี้ผมทำการหมักปลาไว้แล้วเดี๋ยวเราจะมาทอดปลากันต่อด้วยเดี๋ยวรอให้ข้าวสุกประมาณสักสิบนาทีนะครับ เอาละครับทุกคนตอนนี้ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ ขึ้นมาเดี๋ยวให้มันมาน้ำมันหยดออกก่อนนะครับ ก็หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ออกเหลืองๆหน่อยนะครับเกือบไหม้แต่ไม่ไหม้ <laughs> อ่าก็ถือว่าน่ากินอยู่นะครับเดี๋ยว ก็ เอาไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเราจะไป พร้อมเสิร์ฟขึ้นโต๊ะ ประมาณนี้ครับอาหารในวันนี้ มาทุกคนกินข้าว อืม กินน้ำพริก ทั้งกวง ปลาเล็กๆเนี่ยกรอบมาก ปลาหลดยั่วๆครับ อ้าว ร้อน อืม ขออนุญาตใช้มือนะครับ อ่ะโอเคครับทุกคนครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับถ้าเกิดชอบกดไลค์กดแชร์ subscribe <coughs> ติดคอ ถ้าเกิดชอบวันนี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้สวัสดีครับ